ยังอยู่ในเรื่องของผังน้ำนะคะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเองค่ะก็ร่วมกับทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติสรุปผลการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะหวังเป็นเครื่องมือบริหารจัดการน้ำท่วมน้ำแล้งเชิงพื้นที่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติจะประชุมเพื่อร่วมพิจารณาและให้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะผังน้ำครั้งที่ 4 เวทีที่ 2 โครงการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนสำหรับในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นพื้นที่ที่มีปริมาณฝนตกค่อนข้างมากจึงเป็นพื้นที่ซึ่งเกิดปัญหาอุทกภัยอย่างต่อเนื่องกระจายทุกพื้นที่เช่นลุ่มน้ำตาปีคลองภูมิดวงคลองจันดีคลองสินปุนคลองอิปันคลองศกและคลองพระแสงปัญหาที่สำคัญคือปัญหาน้ำป่าไหลหลากและดินถล่มในพื้นที่เชิงเขาน้ำท่วมซ้ำซากในพื้นที่ราบลุ่มริมลำน้ำการกัดเซาะตลิ่งรวมทั้งยังประสบปัญหาภัยแล้งขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคเนื่องจากขาดแหล่งกักเก็บน้ำจึงจำเป็นต้องมีเครื่องมือจัดทำแนวทางในการพัฒนาบริหารจัดการทรัพยากรน้ำโดยจากผลการวิเคราะห์และจัดทำผังน้ำในกลุ่มลุ่มน้ำจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีพื้นที่รวม 13,576.55 ตารางกิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่ 5 จังหวัด 41 อำเภอ 182 ตำบล ส่วนใหญ่อยู่ในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานี บางส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดกระบี่มีพื้นที่อยู่ในเขตผังน้ำ
โดยจำแนกเป็นพื้นที่ทางน้ำหลากรหัสโซนลอลิงประมาณ 450,000 ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ 13 อำเภอ 69 ตำบล ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่อำเภอพุนพิน อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี อำเภอท่าฉาง อำเภอเคียนซา อำเภอไชยา อำเภอพระแสง อำเภอเวียงสะ อำเภอท่าชนะ อำเภอบ้านนาเดิม และอำเภอนาสารนายบุญสมชนพิทักษ์วงศ์รองเลขาธิการสทนช.เปิดเผยว่าการจัดทำผังน้ำเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการสนับสนุนแผนป้องกันและแก้ไขภาวะน้ำแล้งและภาวะน้ำท่วมแสดงพื้นที่แหล่งเก็บกักน้ำตามธรรมชาติและเมื่อเกิดภาวะน้ำหลากสามารถแสดงทิศทางการไหลของน้ำในระบบผังน้ำช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำและไม่ทำให้เกิดการรุกล้ำทางน้ำค่ะ